สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้สิพามาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลเส้นหมึกครับผม เฮาสิเอาปลาหมึกนี่ทั้งโตครับ ตัดเฮ็ดเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นเนาะครับเนาะ เขาแบะมาแล้ว บ่รู้ว่ามันคือหมึกหยัง หน้าตาคืออยู่ คันแม่นพับเข้าจั่งซี้ก็ว่าแม่นๆ เลยล่ะนี่ เนี่ย ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเฮาสิแล่ แล่เฮ็ดเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับเนาะ นี่ครับ ตัดเป็นเส้น นี่ครับ ทีละเส้นละเส้น ใส่แทนเส้นก๋วยเตี๋ยวครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเล เส้นหมึกสด นี่เลยครับ ชึบ เนี่ย มีดต้องคมพอสมควรจั่งสิได้ นี่ครับ ประมาณนี้ หนึ่งเส้น นี่ ซุปซอยแล้วอยู่พี้ พี้ครับ เป็นเส้นละ เอา นี่แหละครับ ได้หลายถ้วยอยู่แล้วนี่ ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมึกครับผม เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับเนาะ แล้วใส่บักนาวสดเลยมันยังหอม เปรี้ยวปรี๊ด เปรี้ยวปรี๊ดเลย เปรี้ยวด้วย หอมด้วย บักนาวปลูกเองครับ มีเยอะ มีเยอะ ใส่เข้าไปครับ แนวใดมันสิแซ่บ เอา หม้อเดือดแล้วครับ เราเอาหมึกลงไปลวกก่อน ลวกให้มันจ่อยไปเลย ลวกก่อน ลวกก่อน นี่แหละเส้นใหญ่ๆ ถ้าเบิ่งมันสิหดบัดนี้ เบิ่งดูครับ ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมึก เอ้า บ่เคยเห็นก็สิได้เห็น บ่เคยพ้อก็สิได้พบแล้วครับบัดนี้ เรียบร้อย ได้การ เอา ตักออกไปพักครับ เส้นใหญ่ ต้มยำ พู้นแล้ว อายทวนๆ ครับ เอา เสร็จแล้วเราก็เอาไปล้างน้ำเย็นจักสองน้ำครับ เนื่องจากมันมีความเค็มเนาะครับ เบิ่งโลด ทีแรกน้ำใสๆ จนขุ่นเบิดแล้ว ว่าแม่นน้ำเข้ามาพี้ในหม้อต้ม
เอาไปต้มเจียเลย
มาครับ เรามาเริ่มกันเลย ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเล เส้นหมึก เบิ่งโลด เตาใส่เตาถ่านโพด คลาสสิก เตาถ่านพร้อมเนาะ ลุย ไฟลุกโชนเลยครับ เติมน้ำครับ เฮ็ดหม้อต่อหม้อเลยมื้อนี้ จวด เอา ใส่เครื่องกันเลย ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกแห้ง พริกสด อันนี้เป็นส่วนที่เฮ็ดให้น้ำซุปแซ่บคือกันครับ หมึกแห้งครับ ตามด้วยสาหร่ายครับผม พวกนี้สิมีรสชาติอูมามิ เอากุ้งสดพร้อม โตบักใหญ่เลยครับ เบิ่งโตกุ้งพุ้นน่ะ ไซส์บิ๊กเลย วัตถุดิบเพิ่มความหวานครับ อ้อย อ้อยสดๆ เลย นี่ครับ แล้วมันยังมีหมู หมูสดอีก หลายแฮงวัตถุดิบเฮา ไปเลย ลงหม้อเลยครับ น้ำเดือดแล้ว ลงไปเลย นี่ครับ เครื่องต้มยำเรา เครื่องปรุงเฮาก็มี น้ำมันพริกเผา ผงปรุงรส ผงแซ่บครับผม ตามด้วยผงนัว ผงปรุงรสกับผงชูรสนะครับเนาะ ใส่น้ำตาลตัดรสนำอีกนิดนึง น้ำปลานิดหน่อยครับ อย่าใส่หลายครับ เพราะว่าปลาหมึกก็มีความเค็มอยู่แล้ว นิดหน่อย ลงไปเลย ผักเฮาก็มี ผักบุ้งกับถั่วงอกครับ อย่างละนิดละหน่อย ตามด้วยพี่ครับ หอยนางรม สดๆ เลย ลงไปผ่านความร้อนจักนิดนึงนะครับเนาะ ทีเด็ด ทีเด็ด นี่ ลงไปเลย เอา ตัดรสด้วยน้ำบักนาวสดครับผม เปรี้ยวๆ เลย อุ้ย คักโพดแล้วนี่ ใส่เส้นตามลงไปครับบัดทีนี้ เอา นี่แหละ ถ้วยหนึ่งก็ประมาณนี้แหละ มันสุกแล้ว ใส่ทีหลังหมู่ได้ นี่ครับ จบเจือ มาครับมา เรียบร้อยครับ หนึ่งชาม อื้อหือ หอมๆ นี่มันจัดจานด้วยตัวมันเองแล้ว นี่ครับ หอยนางรม ซี้นงัว เอ้ย เรียบร้อย ใส่ถั่วครับ ถั่วลิสง ใส่หอม หอมสดแล้วตามด้วยหอมเจียวพร้อม กระเทียมเจียวด้วยครับ หอมๆ ตื่มกัน โอ้ จักหยังเป็นหยังแหน่ นี่หัวกุ้ง หัวกุ้งทอดกรอบครับ ประดับพร้อม ตบท้ายด้วยไข่ยางบักตูมครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยหนึ่งชามครับผม เป็นตาแซ่บหลายเด้อ เรียบร้อยหนึ่งชามครับผม เด็ดๆ เลย อ่ะ
ว้าว
นักชิมท่านแรก จัดเลย เอา ลุยกันต่อชามที่สองครับ
อันนี้ของแม่
นี่ของคุณแม่ ใส่เครื่องต้มยำครับ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด เอา พริกแห้ง พริกสด วัตถุดิบเพิ่มความหวานครับ อ้อยหนึ่งท่อน นี่ครับ เพิ่มอูมามิ หมึกแห้ง กุ้งตัวใหญ่ๆ ครับผม โอ้ ใหญ่อีหลีเลยครับ เบิ่งดูนะ เอา สองตัว สาหร่ายครับ สาหร่ายอบแห้ง เพิ่มความอูมามิ หมูนำครับ ใส่หมูด้วย ต้มยำทะเลจั่งใดคือมีหมูติ หมูทะเลไหมครับ <laughs> ลงไป พริกเผาครับ น้ำปลาครับ ผงปรุงรสครับ ชูรสนิดหน่อย เฮ็ดหม้อต่อหม้อเป็นตามสั่งไปเลยเด้อนี่ เอา น้ำตาลนิดนึง หม้อนี้เดี๋ยวเฮ็ดเป็นน้ำข้นครับ ใส่นมด้วยนิดนึง ผักบุ้งครับ ถั่วงอกครับ หอยนางรมครับ ลงเลย เส้นหมึกครับ เบิ่งโลด อัวๆ เลย กินเป็นเปล่าๆ เลยก็ได้ กินกับข้าวก็ได้ครับ อย่างแจ่ม เอาเรียบร้อยครับ อย่างแซ่บอย่างนัว มาแล้วมาแล้ว อุ้ย ได้การครับ หอมตั้งแต่ต้นซอยยันท้ายซอยครับ น้ำเยอะๆ อื้อหือ โรยหอมครับ หอมเจียว หอมเจียวตามด้วยกระเทียมเจียว หัวกุ้งประดับหน่อยหนึ่ง ไข่ยางมะตูมลงไป จบครับ เรียบร้อยครับ หอมห่วยๆ อายตวดๆ แซ่บ ส่งต่อครับ ให้คุณแม่ครับ โอ้ย มื้อนี้เฮามากันเป็นทีมครับ
เฮ้ย เสือทีม
เสือทีม เสือทีม เสือทีม เรียบร้อยครับ ครับผม หม้อต่อไปครับ ลุยกันยาวๆ โอ้ สิได้หาแนวใส่น้ำใหม่อยู่ดอก ปวดแขน เอา อันนี้เอาเข้มข้น เข้มข้นเลย ขลุกขลิก น้ำขลุกขลิก เครื่องต้มยำก่อนเลยครับ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกแห้ง พริกสด หมึกแห้งครับผม เพิ่มความอูมามิ กุ้งครับ กุ้ง ตัวใหญ่ๆ
นี่ครับ
ตามด้วยสาหร่ายอบแห้งครับผม พวกนี้มันจะให้รสอูมามิ หมูครับ หมู หมูทะเล <laughs> หมูทะเล อ้อยครับ วัตถุดิบเพิ่มความหวานธรรมชาติเฮา ไป ลงเลย หม้อเดือดๆ ครับ จัดหนักจัดเต็ม เครื่องต้มยำเฮาครับ พริกเผา ชูรส ผงปรุงรส ผงแซ่บกับผงนัวครับ ใส่ลงไปทั้งสองเลย น้ำปลา นิดหน่อย น้ำตาล นิดนึง นมข้นครับ ลงเลย เอา ต้มยำ ต้มยำ บักนาวครับ จี๊ดจ๊าด จี๊ดจ๊าด ผักบุ้ง ถั่วงอก น้านิวเรามักผัก หอยนางรมครับ ไป จัดหนักจัดเต็ม หน่อยๆ แข็งๆ ครับ แน่นๆ เลยเครื่อง ได้การครับเด้อ เด็ดขาด เด็ดขาด ตามด้วยเส้นหมึกครับ ลงไปเลย จัดหนักจัดเต็ม สวด ลงไป เอา ได้การครับ มา ชวดเลย สดๆ ร้อนๆ อื้อหือ พอดีเป๊ะ รอบนี้ เอา เฮ็ดไปเรื่อย มันสิเก่งไปเรื่อยดอก หอมสด หอมเจียว เทียมเจียว หัวกุ้งทอด ไข่ยางมะตูมลงไป จบเลยครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยครับ โอ้ย หายทวนๆ มาครับ อันนี้ของน้านิว เรียบร้อย มา ถ้วยต่อไปครับ ชามต่อไป เอาคลุกคลิก คลุกคลิก รอบนี้จัดให้ตากล้องครับ เอาแบบอย่าว่าแกล้งกันเด้อติ <laughs> จัดเต็ม จัดเต็ม เอาเครื่องต้มยำเฮาลงไปก่อน นี่ก็ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกครับ ให้เยอะๆ เลย สุดยอดเลย นี่แหละแนวคัก เครื่องต้มยำครับ หมึกครับ กุ้งครับ เอาให้พิเศษ ตากล้องกินรุ่นโมให้สามโตเลย จัดหนักจัดเต็ม สาหร่ายครับ เอาเพิ่มความหวาน เบิ่งหุ่นลาวล่ะ ลาวมักหวานอยู่ เอา เฮ็ดไปนำก็ตอดไปพร้อมครับ อ่ะ เรียบร้อย โอ้ย ลืม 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 หมูครับ หมู
หมูทะเล
หมูทะเล ไปครับ ล้นกระบวยแล้ว ล้นเสี้ย ล้นเสี้ย ลงเลย ปรุงรสครับ ปรุงรส พริกเผา เอาจัดๆ เลยนะ พริกเผาครับ เบิ้ลพิเศษเลย 2 ช้อนเลย ผงแซ่บ ผงนัว ผงหวาน น้ำเค็ม เอา น้ำมัน นมครับ นม นมข้นแปลง บีๆ มาครับ โอ้ย คัก
หอมกว่าหมู่ตัวละ มันนี่
ได้การ ได้การ นะ จี๊ดๆ เลยครับ น้ำบักนาว บีบไปหลายๆ ต้องใส่หลายเด้ <laughs> ส่งท้ายแล้ว อ๋อ บุ้ง ถั่วงอก จัดหนักเลยเนาะ หอยครับ อวบๆ อ้วนๆ ไป ปึ๊บ ตึม จัดหนักจัดเต็ม เส้นครับ ลงไปเลย เส้นปลา อ๋อ โชคดีกว่าหมู่เด้พู้นน่ะ ได้หนวดพร้อม ธรรมดาที่ไหน เอา จัดเต็มเลย ให้เยอะๆ เลยครับ เรียบร้อยครับ ปื้ย หอมห่วยๆ
สุดจัด
สุดจัด สุดจัด มาครับ สดๆ ร้อนๆ เอา อันนี้ของบ่าวก๊อฟ สิบ่ล้นถ้วยพุ่นบ่นี่ เอาตอนลงไปก่อนครับ จี๊ดจ๊าดเลยแหละ ถ้วยนี่ ทีเด็ด ทีเด็ด ซ้อมมือ อาจจะมีวาสนาได้เปิดร้าน เป๊ะเลย ใส่หอมครับ เอา หอมเจียว กระเทียมเจียว ถั่วคั่ว หัวกุ้งกรอบๆ ไข่ต้มยางมะตูม บ้า คักเลย ถ้วยนี้ของบ่าวก๊อฟ แจ่มๆ ครับ เรียบร้อย เรียบร้อย นี่ของบ่าวก๊อฟครับ มื้อนี้เขามาเป็นทีมครับ <laughs> ทีมบ่าวบอยซอยถี่ <laughs> ได้การ ได้การ เอา ยกสุดท้าย ของบ่าวบอยซอยถี่บัดนี้ จืด เครื่องต้มยำครับ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด เอา พริก จัดหนักคือกัน จัดหนักจัดเต็ม พริกสดด้วย แก่ๆ เลยรสชาติ หมึกครับ กุ้งครับ เอาขอสามซ้ำกันเนาะ <laughs> สาหร่ายครับ อ้อยครับ ตามด้วย หมูทะเล เอายังอีกชุดหนึ่งไว้ให้คุณพ่อพอดี ลงไป เด็ดๆเลยครับ เครื่องปรุงครับ พริกเผาครับ ผงแซ่บ ผงนัว ผงหวานไม่ใส่ เอานมข้นแปรง น้ำปลาครับ ลงเลย ตีพริกเผาให้แตก นาวครับ จี๊ดๆไปเลย ครึ่งกระบวยครับ มะนาวสด ผักครับ เยอะๆเลย ถั่วงอกผักบุ้ง หอยนางรม ลงไป เอาสิได้คึกๆ เอ้ย บึ้ม ที่เด็ดครับ เส้นครับ เส้น เอา ฟืบฟืบ กินโป้มครับ <laughs> แจ่มๆ รอเดือดมาสักครู่ บ่ต้องฟดหลายบ่าวบอย <laughs> ใส่ดิบ เอาครับ เฮิมๆ สุกๆ สุกกำลังดีครับ ไปเลย ไปเลย เกือบล้น เอา ใส่หอมครับ หอมเจียว เทียมเจียว หัวกุ้ง ถั่วคั่ว ไข่บักตูมครับ เบิ้ลหุ่นแล้ว เอา แซ่บๆ นำกันครับบัดนี้
โอ้
ว้า ได้การ
ได้การคักอยู่
ส่งมา ส่งมาเลยรุ่นเนี่ย อาจีดอาจาด หอยนางรม หวานจ้วยๆ เป็นไงเส้น ยำขาดบ่ ลองมันกันนะ อื้อหือ สบาย แต่ว่ามันคำใหญ่ไปหน่อย
แซ่บแซ่บ ได้การขนาด
สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับ อร่อยไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้ อื้อหือ กุ้งตัวใหญ่ดีนะ ฉ่ำๆ อันนี้หมึกแห้งครับ ใส่มันนัว เพราะว่ามาต้มไก่หมึกกรอบด้วยบัดนี้ <laughs> โอ้ รสชาติลงตัวพอดีพอดีเลย พอบ่เฮ็ดเป็นต้มเป็นแกงหม้อใหญ่อะ เฮ็ดเป็นหม้อทีละถ้วยละถ้วย มันคุ้มรสชาติเลย เลยมักรสชาติใดสั่งได้เลย
น่าบักเขือ
กินข้าวพอดีเลย ข้าวเจ้าเนาะ มันฮ้อน เด็ดๆ แซ่บๆ อีกคลิปหนึ่งครับ คลิปนี้ จั่งใดฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงแฮงใจให้ช่องให้เพจบ่าวบอย ซอยถี่นี่เด้อครับเด้อ นี่ครับ เคียงข้างกันไป สุบัติยังเติบโตไปนำกันครับ เฮามาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้อำลาพาจากไปก่อน สวัสดีครับ